เอานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวของห้วยน้ำคืน ถ้าใครมาที่นี่อยากจะทำอาหารทาน หรือว่าให้แม่บ้านทำหรืออยากมีส่วนร่วมบอกได้ บอกได้เลย จะได้รู้ว่าอาหารเหนือเขาทำมาอย่างไรนะครับอ่าวันนี้เราจะแกงอะไรนะแม่บ้านแกง
แกง ดอกลิงลาวหรือนางลาวเนี่ยค่ะ
ดอกยิงลาวหรือนางลาวนะครับผมขอล้างมือนิดนึงทีนี้ดอกยิงลาวนางลาวเมื่อกี้เราไปเก็บมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราเตรียมพร้อม ทีนี้ในการแกงดอกยิงลาวเนี่ย อันแรกที่เราต้องเตรียมเลยคือเครื่องแกง นะครับ เครื่องแกงก็จะประมาณนี้อย่างที่น้องก็เอามานี่เนาะเครื่องแกงที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องแกงก็ใส่อะไรบ้างเครื่องแกงอธิบายนิดนึง
ขิงข่าตะไคร้กะปิ แล้วก็หอมแดงหอมขาวพริกแห้งค่ะ
อ่าขิงข่าตะไคร้กะปิหอมแดงหอมขาวแล้วก็พริกแห้ง
ค่ะ
เอาตามชอบแล้วกันเพราะไม่มีสูตรที่ตายตัวเอาง่ายสุดไปซื้อเครื่องแกงมา ใช่ไหมก็เรียกว่าถ้าไปซื้อเครื่องแกงในตลาดเขาก็บอกว่ายังไง
<laughs>
บอกว่าเครื่องแกง
เครื่องแกงแกงอ่อมแกงพื้นเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแกงอ่อมเงินพื้นเมืองสามารถมาใช้เราจะใช้ประมาณนี้
ค่ะ ใช่
เครื่องแกงพร้อมนะครับ ตอนนี้เรากำลังแกะปลานะครับ เวลาเราใช้ปลาแห้งตะแกงปลาแห้งจะอร่อยมากเป็นปลากดแห้ง ก็เอาปลากดแห้งที่ซื้อมาตลาดมาต้มก่อน ซึ่งเราต้มเราต้มเรียบร้อยแล้วเพราะถ้าเราต้มแต่แรกมันจะใช้เวลาเยอะต้มเรียบร้อยเราตักมา แกะเอาแต่เนื้อ
แต่เนื้อค่ะ
เพราะปลากดเนี่ยมันจะมีกระดูกเยอะเดี๋ยวถ้าเราไม่แกะให้เรียบร้อย
ใช่
เป็นอุปสรรคต่อการกินอีกเนาะ
ค่ะ
มันก็จะ ไปแทงเหงือกเราได้ ตอนนี้ให้น้องเอ๋แกะแกะปลาก่อนให้มาดูเครื่องปรุงอื่นๆนี่ที่เตรียมไว้กับขันโตก แน่นอนเราจะแกงดอกลิงลาวต้องมีดอกลิงลาวที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่นะครับในแกงดอกลิงลาวแล้วเราก็เอามาแล้วเราล้างให้สะอาดแล้วก็หักเป็นท่อนแบบนี้ เตรียมพร้อมที่จะใส่เวลาแกงดอกลิงลาวจะใส่หลังสุดเพราะมันจะมีรสขมนิดๆหวานเป็นลมขมเป็นยาแล้วเห็ดลม อ่านี่เห็ดลมเห็ดลมก็เป็นเห็ดภาคเหนือทุกคนรู้จักดีแล้วก็ถั่ว นี่คือเครื่องปรุงของเรารอสักครู่นะครับระหว่างรอเรียบร้อยยางปลาเรียบร้อยแล้วเหรอเอาในสองตัวได้แค่นี้เหรอ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs>
แกะแบบรวดเร็วมากเลย นะนะครับเอาล่ะเรียบร้อยปลาเรียบร้อยเครื่องปรุงเอาเอ๋ยกมาเลยยกวางนี่เลย นี่ผักชีใส่ด้วยไหมเนี่ย
อันนั้นจะเอาใส่คั่วคั่วดอกแค
เอาขวดดอกแคโอเคครับอ้าวนี่
ค่ะ
ครบเลย เครื่องปรุงเราพร้อมแล้ว
ค่ะ
น้ำรอน้ำเดือดนิดนึงเดือดแล้วยัง เปิดเด้งเด้งทางไหนเนี่ยเด้งนี่เนาะ
เร่งเร่งสุดแล้วอ่า
ปึ๊บนี่โอเค นะครับรอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราจะละลายเครื่องแกงก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า คือถ้าผมบอกก่อนนะเวลาแกงเมืองเนี่ยผมสังเกตเราผมไปกินข้าวที่ไหน เขาจะใส่น้ำค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นแกงใต้ผมจะเป็นคนใต้ผมจะถนัดเรื่องทำอาหารใต้เราจะใส่น้ำไม่เยอะเพราะเราคนใต้ก็จะบอกว่าคุณแม่จะสอนว่า เวลาเราใส่น้ำเยอะ เวลาเราใส่ผักใส่น้ำน้ำพวกนี้จะออกมาด้วย
น้ำผักมันจะออกใช่ไหมคะ
มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นมาแล้วทำให้รสชาติแกงเราไม่เข้มข้น บางคนเมืองนายแนะนำหน่อยนะเป็นคนใต้ เวลาท่านแกงท่านลองใส่น้ำอย่าเยอะ อย่าเยอะมากเกินไปเพราะเวลาแกงไปอ่ะ น้ำจากพวกผักพวกเนื้ออะไรมันจะออกมาสมทบ
ค่ะ
เพราะถ้าเราใส่เยอะพอน้ำออกมาสมทบมันทำให้รสชาติมันจางไปความเข้มข้นมันไม่มีแต่ถ้าเราลดน้ำไปมันจะกลมกล่อมพอดีเลย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าอันนี้เขาใส่น้ำมาแล้วนายจะไม่ตักออกเอาตามนี้เลย
เราตักออกไหมคะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะจางไหม
<laughs> เอาลองดูหน่อยไหมเราตักออกนิดนึง
ค่ะหนูว่าเดี๋ยวมันจะจางไป
อืม ตักออกนิดนึงดูดิ
ตักออกดีกว่าค่ะ
ถ้าแบบว่าไม่อร่อยเราเราก็ใส่เราเสียดายน้ำเพราะเหมือนน้ำซุป
อืมเดี๋ยวเราเรา เดี๋ยวเราค่อยเติมถ้ามันน้อยเนาะ
อ่าเราค่อยเติมได้อ่า เอามันน้ำซุปลองสูตรน้ำเพอสิ
<laughs>
ยังไงวันนี้นายอำเภอจะทำดูท่าทางนายอำเภอซะก่อน เป็นอาชีพนะทำกับข้าวเนี่ย ไม่ใช่เล่นอ้าวน้ำเราเดือดแล้วน้ำเราเดือดแล้ว นี่เลย อ่าเดี๋ยวผมวางนี้เลยผมละลายในนี้เลย นะครับ เราต้องมืออาชีพจะต้องไม่ต้องห่วง บางคนก็ตักใส่ปั๊บคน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 ถ้าคนอย่างนั้นมันจะเป็นก้อน ใช่ไหมแม่บ้าน
ใช่ค่ะ
เออแม่บ้านอธิบายได้นายอำเภอทำพลาดตรงไหนเพราะว่าผมต้องมีผู้ช่วยอันนี้เป็นแกงเมืองเหนือนายอำเภอไม่เคยทำนะครับใครชมคลิปผมแล้วผมมั่นใจว่าผมแกงอร่อย เพราะว่าลูกน้องไม่กล้าบอกว่าไม่อร่อย เพราะเมื่อไหร่บอกว่าไม่อร่อยจะไม่ได้กินอีกเลย <laughs> เห็นไหมเป็นน้ำเพิ่มก็ดีอย่างนี้แหละเออบอกพวกเราอะไรก็อร่อยหมดอ่ะ
<laughs>
แต่จริงๆแล้วผมบอกนะว่าผมแกงอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น นะครับ ในนิดนึง ทำช็อกโกแลตมาก็อร่อยอร่อยทุกคนบอกอร่อยหมดเลยน้ำเพิ่มไม่อร่อยอยู่คนเดียว เพราะไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เอาละ เห็นไหมน้ำแกงมันจะเข้มข้นขึ้น เห็นไหมหอมไหม หอมไหมเธอ
เริ่มมีกลิ่นแล้วค่ะกลิ่นเริ่มขึ้นมาละหอมหอมเพราะพริก
เริ่มมีกลิ่นแล้วเพราะเราใส่เครื่องเทศเยอะ อืม
เครื่องแกง
เชื่อนายสิว่าอย่าใส่น้ำเยอะเด็ดขาดแกง เอาละเรียบร้อย
ค่ะ
เอานะครับเรา
เสร็จแล้วนายเอาปลาใส่ไปด้วยค่ะ
นิดนึงอ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องต้มแกงก่อนสูตรผมผมจะเอาสูตรของผมผมจะไม่ปรับ ผมจะปรับแกงเหนือนิดนึงทุกอย่างก็ทำให้แล้ว
<laughs>
มาเนี่ยต้องเคี่ยวให้แกงเดือดก่อนเครื่องมันเพราะมันมีกระปงกะปิอยู่เนาะ
ถ้าเราแกงใส่กระดูกหมูเราจะคั่วพริกแต่อันนี้เราแกงใส่ปลาแห้งเราจะไม่คั่วพริก
อ่า ล้างมือที เอาละเดือดแล้ว เดือดแล้วใส่ปลา ใส่ปลา ใส่ปลาแล้วรอเดือดอีกทีนึง
ค่ะใช่
ปลานี่บอกแล้วว่าไม่ว่าปลาแห้งใส่ไปแล้วห้ามคนเพราะ
มันจะเละมันจะยุ่ยหมดไม่มีเนื้อปลา
อ่า ยุ่ยเละและขาว
อืมเหมือนต้มใช่ไหมคะวิธีต้มก็เหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราใส่เหมือนกระดูกหมูเหมือนกันเราใส่ปุ๊บไปใหญ่คนให้มันเดือดก่อนเดือดแล้วค่อยตักฟองออก
แต่ทั้งนี้เวลาต้มปลาเสร็จหนูก็ไม่รู้เหมือนกันคนเฒ่าคนแก่เขาใส่ปลาปุ๊บเอาน้ำส้มใส่ไปเลยเงี้ยเพราะว่ามันตัดกันยังไงหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าน้ำถ้าเป็นปลาเนี่ยน้ำส้มอาจจะไปควบคุมไม่ให้เนื้อปลามันเละได้
อ๋อเห็น
แต่จริงๆถ้าเป็นภาคใต้เราใส่ทีหลังใส่แล้วยกลงเลย
<laughs> เห็นยายแกงเวลาแกงตูนแกงแกงอะไรที่มันกับปลาน่ะเขาใส่ส้มไปเลย
น้ำส้ม เอาละ เริ่มเดือดเดือดนิดนึง เดือดเพื่อเรียกกลิ่นเห็นไหมกลิ่นเป็นไง
<laughs> หอมค่ะ
คนชมคนฟังเอ้ยคนดูเป็นไงกลิ่น มา เอาละเราค่อยๆใส่เพราะผมบอกแล้วว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะเนี่ยน้ำจากเห็ด
เนี่ยมีน้ำ
อ่ามันมีน้ำอยู่ ใส่ลงไป นะครับอือหือกลิ่นหอมมาก แต่หอมเพราะว่าเขาใส่เครื่องเทศเยอะไงมีทั้งข่ามีทั้งขิง เนาะ อืม แล้วก็เนี่ยอย่าไปนิดนึง เดี๋ยวให้มันเดือดอีกทีเพราะเห็ดมันจะไม่เละแต่ถั่วเละ
ค่ะอันนี้จะใส่ทีหลัง
อืม
ใส่เสร็จแล้วก็ยกปิดเลยค่ะ มันจะไม่ขม
อืม กลิ่นหอมเลย ใส่เครื่องใส่ชูรสอะไรไหมน้ำตาลอะไรไหม
ใส่ค่ะ
มีไหมน้ำตาลน้ำตาลอะไรเลยฮะ
ใส่ น้ำตาลจะไม่ใส่ใส่ชูรสกับซีอิ๊วขาว
ชูรสไม่ใส่เอาไม่ใส่เราไม่ใส่ดูซิ
<laughs> ลองไม่ใส่ดูฝีมือนาย
ถ้ามีน้ำตาลปี๊บมันนิดนึงมีไหม น้ำตาลปี๊บมีไหมบ้านเราไม่มีไหม
ในในตู้เย็นมีค่ะ
เอาไปเอามานิดนึงไป
มีค่ะ
ใส่แทนชูรส
นายมาได้ฮู้เคล็ดลับหน่อย
อืม เอามาเออนี่แหละ ขูดไปนิดนึงขูดไปนิดเดียวพอไม่เยอะ
แข็งโป๊กเลย
เราใช้แทนชูรสเพราะเราไม่ใส่ชูรส อืมหอมไปแห้งแล้ว
นายใส่แค่นี้แค่ไหนคะแค่นี้ได้ไหม
อ่าได้ได้ทำกับข้าวมันก็จะประมาณนี้นะ เราใช้เวลานิดนึง อันนี้คืออะไรปุ๊บ
คั่วดอกแค
อ๋อเรียบร้อยแล้วก็โอเค
แล้วก็มีน้ำพริกอ่องน้ำพริกแหน
อืม
เดี๋ยวก็มีผัดผัดผักอีกอย่างหนึ่ง
ข้างนอกไอกันเข้าไปน่าดูเลย
<laughs>
เนี่ยถ้าเราไม่เอาน้ำออกนี่น้ำเกือบเต็มเลย
น้ำเยอะค่ะ จริงๆด้วยเนาะค่ะใช่
เนี่ยเอาออกไปตั้งหลายทัพพี
น้ำเห็ดเดี๋ยวมีน้ำผัก
อืม เชื่อนายดิ ยิ่งแกงหอยนะพี่เนนายเนี่ยอะไรแกงหอยใส่น้ำนิดเดียว
<laughs>
เพราะน้ำมันจะออกจากหอยด้วย
ถ้าไม่ตักออกนี่เต็ม <laughs>
อืมถั่วก็ทำมาอย่างดีนะเพิ่มมาถึงก็แกงอย่างเดียวสบาย ลิงลาวนี่ปกติเวลาเราใส่เราให้เดือดนานไหม
รอเออถั่วกับเห็ดสุกแล้วก็ใส่ค่ะใส่แล้วเราก็เอาทัพพีกดกดแล้วก็
อ่า นิด ยกลงเลยไม่งั้นจะขมใช่ไหม
ยกเลยค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราเดือดแป๊บนึง ดูนะครับโอ้โห เอาช้อนเตรียมชิมมาด้วยเดี๋ยว เนี่ยดูน้ำน้ำมันเยอะ
หอมกินกินหอม
น้ำหอมปลาแห้ง
ที่หนูลืมมีเกลือ
น้ำเภอขอบอกก่อนนะน้ำเภอไม่ถนัดเรื่องแกงเมืองนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แกงเมือง
เกลืออยู่ไหนล่ะคะ
ปกติจะแกงใต้อย่างเดียวเลย
เกลือเกลือ อันนี้ชูรสค่ะเกลือเป็นถุงอ่ะ
อืม
หนูว่าน่าจะ
มา
จืดเกลือไปหน่อยเพราะตำน้ำพริกไม่ใส่เกลือเมื่อกี้
เดี๋ยวชิมก่อนก็ได้เดี๋ยวนายชิมก่อน
ค่ะ ชิมก่อนเผื่อมันจาง
แล้วก็ใส่ปรุงรสเข้าไป ใส่น้ำปลาก็ได้ อ่ามีน้ำปลานะ แทนเกลือ เกลือจะเข้มข้น อืม ยังไงนะทำกับข้าวเนี่ย พ่อครัวทั้งหลายเนาะ แม่บ้านทำงานมันก็มาถึงทำกับข้าวเดี๋ยวแม่บ้านยุคใหม่เลยไม่ทำกับข้าวเลย
<laughs>
แล้วมันยุ่ง
สั่งซื้อเอง
เออ
ซื้อกินอย่างเดียวเลย
คุณก็เหนื่อยฉันก็เหนื่อยแล้วฉันจะมาให้ฉันทำกับข้าวฉันไม่ทำอ่ะเนาะ
<laughs>
เออ เราต้องไม่ไหนเดือดแล้วนะครับเราใส่ลิงลาวนี่คือ
เดือดแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
เออขั้นตอนสุดท้ายใส่ ลิงลาวนี่คือ ลำแต่แต่ ถ้าปล่อยเป็นลูกก็อร่อยนะไปแกงแคเนาะ
แกงแคก็อร่อย
ใส่ไปที่มันเป็นลูกแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ผมเคยกินที่เป็นลูกอ่อนๆมันอ่ะ อืม
ไหนชิมรสชาติแล้วเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วค่ะ
อดอด อด
ใส่น้ำตาล
อ่านิดนึง โอ้ กลิ่นดีมาก ยังไงล่ะเจ๊
<laughs>
มีการชิม ชิมรสชาตินิดนึง
น้ำปลาไหม
อ่ะนิดนึง เนี่ยน้ำมันเยอะไปนิดนึง เผ็ดเลยแหละ
<laughs>
แต่ว่าผมผมชอบ ได้อยู่รสชาติเผ็ด นิดน้อยเผ็ดอ่อนๆ ไม่ต้องใส่ชูรสนะ ก็อร่อยแล้ว เชื่อสิ เอาช้อนไหมเจ๊หน่อยเดี๋ยว ให้ลิ้นจระเข้ชิมก่อน
เจ๊เจ๊กับพ่อหลวง
ดับไฟแล้วเนาะดับไฟแล้วเนาะ
ค่ะดับไฟเลยค่ะ อันนี้ของเจ๊กับพ่อหลวงให้พ่อหลวงชิมด้วย
อืมโอเคเลย
อร่อยเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ใส่ชูรสจะอร่อยกว่านี้แล้วแต่ผมไม่ใส่นะ
<laughs>
ไม่ต้องอันนี้ก็อร่อยพอแล้ว แต่ว่าถ้าน้ำน้อยกว่านี้จะอร่อยกว่านี้อีกเข้มข้น
ขนาดเขาตักได้ออกตั้งเยอะนะ
อืม อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะเจ๊
อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> งั้นหนูขอชิมด้วย
คือถ้า
อืม
อืม
คือถ้าใส่น้ำเยอะมันรสชาติไม่เข้มข้นนี่นี่ขนาดตักน้ำออกไปทั้งถ้วย <laughs> รสชาติได้แค่นี้
อืม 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 นี่ขนาดครั้งแรกนะ
นี่ไม่ใส่ชูรสนะบอกแล้ว
ใช่ไม่ใส่ชูรสโอเคอร่อยมาก
อร่อยกว่าหนูแกงอีก
อร่อย อร่อยกว่า
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยกว่าน้อง
ก็บอกอร่อยกว่า
อร่อย
เอ๋
หมูแกงนะ
มาก
เออ
เอาละเอาถ้วยมาตัก้แล้วก็เราจะจบคลิปนี้
โอ
อืมอร่อยจริงๆ
อืม
เอาถ้วยมาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
นั่น
ถ้วยตัก
อร่อย ไม่ใช่อร่อยธรรมดา
ถ้วยถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ดีค่ะ
ไม่ไม่ก็ไม่ได้ถือว่าเวอร์นะแต่ว่า
ถ้วยนี่บอก
เรื่องจริง
ฮะ
อันนี้ก็ได้
เนี่ยมันมันใหญ่แล้วไปจะห้อนมือ
มาน้องภูมิพี่ตักใส่ถ้วย ให้เขาเห็นเวลาอยู่ในถ้วยเป็นยังไง
เออเห็นไหม อืมไม่ต้องใส่ผงชูรสเห็นไหม
เออเนาะ ดีดีต่อสุขภาพ
อย่าใส่ชูรส
เจ้า
นายอำเภอบอกอยู่นี่
<laughs>
เอาถ้วยเอาจานมาใบหนึ่งจานมา
อร่อย
จาน
ใบ
จริง
รองจานรอง อืม
ๆร้อน
และแล้วมาแม่มาอยู่นี่ และแล้วมานี่เลยแม่ครัวผู้ช่วย
<laughs>
และแล้ว
แกงเหนือแกงเหนือ
แกงดอกนางลาวของเราก็
ค่ะ
แกงเหนือเหนือ
สำเร็จผล โดยฝีมือนายอำเภอภายใต้กำกับของคุณ
เอ๋ค่ะ
เอ๋
อ่าน้องเอ๋
ของสเตย์
นะครับขอบคุณมากๆที่ชมคลิปนี้เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ